それでもきっと間違っていないよね、私たちのストーリー。今までもこれからも。
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ อยู่พวกเราในรายการชาวนาสตูดิโอนะครับ วันนี้เราอยู่ใน MINECRAFT pixelmon เหมือนเดิมนะครับผมใน part ที่ ยี่สิบสี่ ครับ
ยี่สิบสี่แล้วเหรอวะ
โอเค เดี๋ยวผมไปหาที่อื่นดีกว่าเปิด อันนี้มันบ้านเก่าเรานะครับเนี่ย ที่ผมมาก็ว่าทำไม Pokemonเซ็นเตอร์นี้มันคุ้นๆนะ บ้านเรามันช่าง
โอ๊ตกูว่าไอ้ไอ้ Ever Stone มันน่าจะเป็นไข่มันต้องทำยังไงวะ
Ender อะไรนะ
อีเวอร์ Ever Stone
Ender Stone
อีเวอร์
Ever เป็นไข่อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะกูว่ามันน่า
อ๋อ เป็นไข่ตัว Ever ป่ะ เอ้ยนั่นมัน Eevee ไม่ใช่
ไม่รู้อ่ะ
Ever มันมีตัว Eevee อีกตัวนึง เบาๆดิหมวย โอ้ เสียงดังชิบหายเลย บอกว่าเบาหน่อย น้องแม่งเสียงดัง กูตอนนี้ก็มาโผล่ทะเลทรายแล้วเนี่ยชิบหาย ลงไปเก็บไอ้นี่หน่อยดีกว่าไหมเนี่ย Water Stone อะแต่แม่งอยู่น้ำมันลึกอะ Water Stone มันหาง่ายสุดละ มันอยู่ในน้ำลึกๆอะ แต่ว่าแม่งลึกเกินอะมันทุบ กลัวดำลงไปแล้วมันออกซิเจนหมด ออกซิเจนหมดกูก็ตายหาผม สักหน่อยดีกว่าครับ ไปเอาก่อน โอ้โห ทุบโคตรนาน ไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ย ออกซิเจน อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้ เฮ้ย เยส เจอของครับ
อะไรเหรอ
ต้องเก็บครับ ได้กำไรครับผม กำไร Pokémon ครับ Power Band Wristband ใส่ให้ Pokémon แล้วกันครับ ปิดอันนี้ไปก่อน งูเจองู อืม เจอ Wristband Wristband
ตัวอะไรวะเนี่ย
บอสไปไหนหมดว่าบอสเนี่ย มาหาตีบอสเนี่ย บอส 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 บอสบอสอะ
อืม
บอส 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 บอส
หายไปไหนแล้ววะ
อืม กูเดินมาแหลกลานแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เดินมาทั่วแล้ว กำลังตามหาของ หานู่นหานี่หาหมดอะ เจออะไรก็เก็บเก็บเก็บมา ไม่รู้ว่ากำไอ้พวกกำไรอะไรพวกนี้มันบวกอะไรนะฮะ มันบวกหรือเปล่าไม่รู้เลย มันใส่ประดับ Pokémon ไปงั้นๆนะครับ ใส่แล้วก็ไม่เห็น Pokémon มันจะเปลี่ยนเป็นอะไรเลยนะครับ แต่สงสัยมันน่าจะบวก ไม่มีอะไรเลยเหรอ เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ นี่ก็สู้ครับ เวกอัพไป
เอ๊ะกูได้ Pokémon มาแล้ว
โอ้ย ไม่เข้าครับ ไม่เข้า พอเข้าแล้ว My Letter ไอสัตว์ มัดช็อต วอเตอร์กันดิ ปืนน้ำไป อ่า ตายเลยครับ เวลอัพครับ โอเค เอ้ย เจอแล้ว
เจออะไรวะ
เจอ power lens ครับ เป็น ไอ้ ไอ้นี่อีกแล้วครับ เป็นพวกเครื่องประดับ Pokémon อีกแล้วอะ
คุณไม่มีสักอัน
รู้สึกว่าตอนนี้เครื่องประดับโ Pokémon กูจะมีเยอะเหลือเกินนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันบวกอะไรหรือเปล่า เหมือนเดิมแบบ เดินหาของไอเดินหาไอเทมครับ <laughs> ช่วงนี้ไม่มีแล้วครับ เดินหาไอเทมยาวๆ อาบอก สักหน่อยครับ โอ้ย ต้องเอาธาตุบึ้มมาตีกับมันครับ ไนท์เชดไป เอ้ย ตีไม่เข้า เอ้ย เอากดท่าผิด ดาร์คเพรส โอ้ย ตีไม่เข้าเลย เลยต้องให้นี่มันลงมือ
โอ้กูเพิ่งไปจับตัวอะไรมาไม่รู้อ่ะ
ตัวธาตุอะไร
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนหาก่อน
โอ้ย เจอบอสหรือเปล่าครับ ใช่บอสหรือเปล่าครับนั่น ไม่ใช่ครับ แต่เป็น Pokémon หน้าแปลกครับ ที่ไม่เคยเห็นเลย เราลองตีกับมันดูหน่อยดีกว่า เป็นหอย หอยอะไรก็ไม่รู้ครับ หอยทาก เฮ้ย หอยทากหรือตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ บวกกับมันแล้วมัดช็อตไปครับ มัดช็อตไม่มีอะไรต้อง Water Gun โอเค เรา Wake Up แล้วแหละดีแล้ว โอ้โห ต่อยแรงครับ
อืม โหต่อยแรงเลยอ่ะ
มืดแล้วว่ะเฟิร์ส
จะทำไงอ่ะซอมบี้จะมีมาไหมเนี่ย
ซอมบี้มันจะมาละ <laughs> ล้อเล่นครับ
พีซี
โอเคครับ ตีตายแล้ว ไม่บอสไม่เห็นมีเลยอะ บอสไปไหนหมดวะ ที่ตอนกูกากๆนี่โผล่มาจังเลยบอสเนี่ย หืม โอ้ย Pokémon พลังจิตอีกแล้ว หรือเปล่าวะเนี่ย ถือช้อน อันนี้เป็นตัวที่แปลงร่างแล้วครับ จากตัวที่ตูดใหญ่ๆ เมื่อกี้นี้ นี่คือตัวที่แปลงร่าง เจอหอยแล้วครับ ปล่อยมันไปครับ อย่าไปตีมัน เออ จะมีอะไรไหมเนี่ย มืดแล้วครับเนี่ยตอนนี้ แป๊บนึงนะ โอเค อืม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  อืมอืม โอ้ไม่มีตัวอะไรเลย บินเดียว ไปครับ อืม บินไปแล้ว ไอ้ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรวะ อ๋อ ตัวหัวควายนี่นี่เอง นี่เราไปดูบ้านแม่มดกันดีกว่าครับ เผื่อมันจะมี โปเกบอลนะครับ เคยขุดแล้วรอบหนึ่งที่แบบไม่เจออะไรเลยครับ บ้านแม่มดเนี่ย แล้วเราจะไปดูอีกรอบ โอ้ยเชี่ยโดดไม่ถึง เสือเด้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ชิบหายแล้วครับ โอเค เราได้มันมาแล้วครับ โอเค ซึบ ต่อไงวะเนี่ย ต่อนี้ดีกว่า โอเคครับ ขึ้นมาบ้านแม่มดแล้วก็ไม่มีอะไรอีกเช่นเคยครับ แม่งเหมือนเดิมเลย โอ้โถเอ้ย เซ็งเป็ดว่ะ แม่ง ขึ้นมาทีไรไม่เคยเจออะไรเลยว่ะ
เฮ้ยได้เป็นธาตุน้ำแข็งเว้ย
ได้อะไรนะ
เป็นตัวน้ำแข็ง
ตัวอะไรอ่ะ
ชื่ออะไรวะซีโยโกนอลอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่บ้านนะผม อืม ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย เจอข้าวหนึ่งรวง ไปดิฟ้านอนไม่ผีเสื้อเต็มไปหมดเลยอะ
กูเพิ่งเห็นตัวน้ำแข็งตัวแรกของเกมเนี่ย
ตรงนี้อะไรวะ ไม่มีอะไร อือหือเออ กูมาโคตรไกลเลยว่ะตอนเนี้ย
เหรอ
เออ ห่างจากบ้านเป็นพันเมตรเลยอะ
ขนาดนั้นเลย
เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไร อ๋อ ไอตัวนี้มันเป็น ไอ้นี่นี่ว่ะ แสงของตัวมัน ว่านึกว่าอะไร โอ้โถเอ้ย นึกว่าจะเจอไอเทมครับ ตรงนี้ใช่ที่เดิมปะเนี่ย ที่เดิมแน่ๆเลย ไปดีกว่าครับ ขี่ดราก้อนเน็ตไปทะเลทรายครับ โอเคครับ ทะเลทรายละ อืม เจอคนครับ โอเค เวลสามสิบเจ็ด ขอหน่อยแล้วกันนะครับ
Goldie, Goldie.
โอ้ โหดจัง โอ้ เอาตัวนี้มาดีกว่า Sunny Day ครับ ไหนๆก็ได้มาแล้ว โอ้ย ตายห่าเลยครับ ไม่กากเลยเนี่ย ยิ่งจอกกู โอ้ไนเชนไม่ได้กำ เออ เปลี่ยนตัวเหอะ กูว่าเอาอันเดิมมาดีละ ตัวเอ้ย นี่แท็กครับ ตัวหนึ่งเหรอเนี่ย โอเค ครบ เอ้า มีเยอะจังวะ โอเคครับ ตายหมดทันที ว่ามันมีเยอะจังวะ อืม Pokémon อุ้ย อุ้ย ท้ากูอีกแล้ว ไอ้ลูกกระโปง ไอ้ลูกกระโปง เฮ้ย กูเจอตัวอะไรวะเนี่ย หลากหลายเสียจริง
โอ้มันไม่เห็นมีข้อมูล Pokémon ตัวนั้นเลยวะ
ไม่รู้ ทำไมมันไม่มีของเลยวะ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้เจอตัวอะไรไม่รู้อะ แม่งอยู่ในน้ำไอ้เหี้ย หายไปกับตากูเลย อืม เจอหินครับ ไปเก็บหินนี่มา หินอันนี้อยู่ต่ำ เฮ้ย นู่นตัวอะไร นู่นตัวไร ตัวไร
ลองเอาไปสู้ดิ
แมงป่องหรือเปล่า หรือค้างคาว ไม่รู้ครับผม มันก็ไม่แน่ครับ อาจจะเป็น เฮ้ย ตัวอะไรวะ อุ้ย ท้ากูด้วย ว้าว นี่ skill อะไรอะ เพิ่งไปอัพมา <laughs> ชิบหายแล้ว ตายหาเลย นี่ครับ อันนี้อยู่ต่ำครับ ต้องลงไปขุดมันครับ เออ โอเค เรียบร้อย ได้แล้ว Water Stone อุ้ย อุ้ย ขึ้น ขึ้น เดี๋ยวตาย โอเคครับ เดินหาต่อครับ เอ่อ ตรงนี้ไม่มีอะไร น่าจะทำโปเกบอลมาด้วยเนี่ย ไม่มีโปเกบอลจับเลยอะ อ้าว อ้าว เจอของดีแล้วครับ โอ้ มันเป็นไอ้นี่หมดเลยอะ มันไม่ได้พวก stone เลยอะเฟิร์ส เจอแต่เครื่องประดับ Pokémon อะ แม่งเอ้ย จะเจอ ให้กูดีๆหน่อยก็ได้ เครื่องประดับทั้งนั้น เช็ดเต้ อืม ไม่มีเลยวะ นี่เดินหาแต่ไอเทมมาเนี่ย เอิร์ธ นี่เวลอะไรแล้วเนี่ยมึงอะ
อืม ตัวอะไร
ทุกตัว เวลอะไรมั่ง
แป๊บนึงเดี๋ยวกูย้ายก่อน
ห้าห้าสิบสักตัวยัง
ไม่มีเลย
ไอไอชาแมนเดอร์เวลอะไรละ
ชาแมนเดอร์ตัวไหนวะ
ไอตัวแรกมึงอะตัวหลักอะ
สามเก้าปิกาจูเอ้ยไลจูสี่
เก้าเหรอ
สิบกว่ากว่า
สี่สิบโอเค โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันดีกว่า โอ้โหโคตรไกลเลยวะต้องบินยาวๆครับ บินไปโฮมที่สองครับผม โอ้ยเป็นพันพันเมตรเลย กลับบ้านกลับบ้าน Pokémon ตัวไหนใส่แว่นบ้างวะ แม่งได้แว่นมาใช่ไหม เอ้ยกลับบ้านเรากลับบ้านเราครับ มิวทรูมิวทรู มิวทูนะครับเดี๋ยวเราเจอกันนะผม นี่มันทางที่เราเคยเดินนี่หว่าปักไฟไว้ด้วย ใช่เบอร์ ผี เจอผีด้วย สี่ร้อยเมตรครับผมใกล้ถึงบ้านแล้ว อืม โอเคก็ไม่มีอะไรอ่ะ
โอ้ย ได้ skill มาเลย
นี่ไม่มีอะไรเลยบอสก็ไม่เจอที่ไปหามา
ไม่มี skill สักตัว
บ้านเก่าบ้านนู้นเราอยู่ตรงนี้ นี่คือบ้านที่อยู่ตรงนี้ อ่าถึงบ้านแล้วเฟิร์ส
นะครับ
ถึงบ้านแล้วเว้ย เอาออกมาทำไมอ่ะ โอเคถึงบ้านแล้ว เก็บบอลดำ เก็บไม่หมดครับ ชุบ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 
ไข่มุกเอนเดอร์ทำอะไรได้วะโอ๊ต
อะไรนะ
ไข่มุกเอนเดอร์ทำอะไรได้
เอาไว้บิงได้
แต่เลื่อนรถอ่ะ
เออเลือดมันลด ได้มาจาก Pokémon พลังจิตที่อยู่ในหิมะใช่ไหม
เออไม่อะพลังจิตแถวเนี้ยแหละ
มันจะตกมันจะตกเว้ย
ที่แถวบ้านเนี่ย
เออมันจะตกตกอยู่ Pokémon พลังจิตเวลามันบิงไง มันก็ ไอ้นี่มันก็ drop
กูไปฆ่ามันมา
เฮ้ยเดินยากจังมาบ้านเรา โอเคครับผมเรียบร้อย
จะเวลตัวเนี้ย
ซึบซึบเอาไปเผาเลยดีกว่าจะได้ทำโปเกบอล โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ เก็บข้าว ข้าวแป๊บ เอ้า อืม ชึบ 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 คุณเฟิร์สอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้าน
บ้านแล้วใช่ไหม โอเค ไป พี ซี อ่ะ ไปเอา Pokémon ออกมาแป๊บนึง เอาไว้ตัว อันนี้ออกมาดีกว่า มาใส่เครื่องประดับให้มันครับ ชึบ เอาเลนใส่ให้กราดอสแล้วกันนะ
มึงถึงบ้านยังอ่ะ
ถึงแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวกูให้ดู Pokémon
เออแป๊บนึงนึงนึง เฮ้ย อย่างนี้อย่างนี้ เออ โอเค ไหนอะ ไหนวะ
เนี่ยมันตัวอะไรวะเนี่ย
อ๋อ ไอตัวนี้ อยู่ตามป่าหิมะเห็นอยู่ เยอะเลย
เหรอ
เออ
มันมีร่างสองเหรอวะ
อันนี้ไม่รู้ว่ามีเปล่า น่าจะมีมั้ง ฝนตกว่ะ
เออ
โอเค คลิปนี้ ก็แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวไปปลูกข้าวก่อน หมดยังวะ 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 หมด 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 เฟิร์ส ไปขุดซ้ายหน่อยดิ โอเคครับผม โอ้ อาหารหมด กำเลย อ่า โอเค เฟิร์ส โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ